I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อีกนิดเดียวนาโปลียื่น 25 ล้านยูโรหวังดึงแม็กโทมิเนแต่แมนยูขอ 30 ล้านยูโรนะครับมาเอาตัวไปได้เลยล่าสุดนะครับมีรายงานว่านาโปลีทีมดังจากศึกกันโชซีเรียอิตาลีได้ทำการยื่นข้อเสนอครั้งแรกนะครับอย่างเป็นทางการมูลค่า 25 ล้านยูโรให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับไว้พิจารณาเพื่อสู่ขอแม็กโทมิเนไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทีมของอันโตนิโอคอนเต้พยายามจะเซ็นสัญญากับแม็กโทมิเนมาหลายวันแล้วและตอนนี้โจวานนี่มันน่าผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาก็อยู่ที่ลอนดอนนะครับเพื่อเจรจาเรื่องการย้ายทีมนะครับและอยู่ระหว่างการเจรจาคว้าตัวสกอตแม็กโทมิเนกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมซึ่งทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ต้องปรับสมดุลทางด้านการเงินหลังในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงเพิ่งทำการทุบกระปุกนะครับคว้าตัวนักเตะใหม่อย่างเรนี่โยโรโจชัวเซิร์กเซ มัตไทเดเรและมัสราวีนะครับด้วยค่าตัวรวมกันทะลุ 100 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยโดยบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้เล่นนะครับที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเอริกเทนฮากออกจากทีมโดยเชื่อว่าแม็กโทมิเนก็อยู่ในรายชื่อที่ทีมพร้อมจะเปิดทางให้อำลาโอลด์แทฟฟอร์ดทันทีหากพวกเขาได้รับข้อเสนอจำนวน 30 ล้านยูโรขณะเดียวกันนะครับแม็กโทมิเนก็ไม่น่าจะได้สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทีมของเอริกเทนฮากอีกต่อไปแล้วซึ่งส่วนมากนักเตะจะได้ลงเป็นตัวสำรองเท่านั้นหลังจากที่ทีมปีศาจแดงใกล้จะคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้ห้องเครื่องชาวอุรุกวัยจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมนะครับและดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนนะครับว่าพร้อมจะย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีนะครับเพื่อลงสนามอย่างสม่ำเสมอต่อไปและล่าสุดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงได้ยืนยันว่าข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการของนาโปลีมูลค่า 25 ล้านยูโรนะครับแต่ยังต่ำกว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยู่ที่ 30 ล้านยูโรและตัวเลขนี้ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับซึ่งทางด้านโรมาโนเชื่อว่าสโมสรนาโปลีจะอัพข้อเสนอเพื่อปิดดีลแม็กโทมิเนไปร่วมทีมซึ่งทางด้านนาโปลีเพิ่งบรรลุข้อตกลงคว้าตัวลูกากูนะครับกองหน้าของเชลซีด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรบวก add-on อีก 15 ล้านยูโรนะครับโดยก่อนหน้านี้บิลลี่กิลมอร์มิดฟิลด์ของไบรตันเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนาโปลีนะครับแต่มีรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้อยากได้แม็กโทมิเนมาร่วมทีมมากกว่ ทำให้ในตอนนี้พวกเขาเร่งปิดดิวแม็กโทมิเนไปร่วมทีมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแม็กโทมิเนจะได้ย้ายทีมหรือไม่ถ้าไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับก็มีโอกาสสูงที่แม็กโทมิเนจะย้ายทีมและแอดมินว่าดิวของอูกาเต้ที่จ่อแล้วจ่ออีกนะครับไม่ประกาศปิดดิวสักทีน่าจะรอการย้ายออกของแม็กโทมิเนอย่างแน่นอนซึ่งรอบก่อนที่ปิดดิวเดริกและมัสราอุยก็ปิดดิวในวันเสาร์ก่อนเกมการแข่งขันเหมือนกันนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้ทีมปีศาจแดงของเราจะสามารถปิดดิวอูกาเต้ได้หรือไม่ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับดิวนี้น่าจะเป็นดิวเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าแดน แอชเวิร์ธได้ทำการต่อสายทาบแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูแล่มแมนยูพร้อมทุ่ม30 ล้านปอนด์ดึงร่วมทัพล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นดิวเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้นะครับในการย้ายทีมของแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาของฟูแล่มเพื่อดึงเข้ามาแก้ปัญหาแนวรับนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บตามรายงานของเดอะการ์เดียนและกิฟมีสปอร์ตนะครับสื่อของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานตรงกันว่าในตอนนี้แดน แอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการติดต่อสอบถามโอกาสการย้ายทีมของแอนโทนีโรบินสันไปแล้วแม้ว่าแบ็กซ้ายวัย 26 ปีเพิ่งจะต่อสัญญายาวกับฟูแล่มไปจนถึงปี 2028 แต่ทว่าเจ้าตัวก็ไม่ปิดบังความปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำงานอย่างหนักนะครับในการเจรจากับสโมสรของกรุงลอนดอนโดยทีมปีศาจแดงยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์ให้กับทางฟูแล่มนะครับเพื่อหวังคว้าตัวแอนโทนีโรบินสันมาร่วมทัพให้ได้นะครับในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์นี้หากพวกเขาสามารถขายแข้งในทีมออกได้ทันเวลาอย่างไรก็ดีนะครับที่ผ่านมาโรบินสันได้พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างมากจนนักเตะกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยนักเตะย้ายจากวีแกนมาอยู่กับฟูแล่มเมื่อปี 2020 นะครับด้วยค่าตัวเพียง 2 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ตอนนี้ค่าตัวของเขาพุ่งทะยานไปที่ 30 ล้านปอนด์แล้วจากการที่ทีมปีศาจแดงกำลังมองหาแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาเสียลุคชอและมาเลเซียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บยาวและในตอนนี้พวกเขาพุ่งเป้าและต้องการโรบินสันมาร่วมทีมเป็นอย่างมากโดยยินดีที่จะยื่นข้อเสนอเต็มจำนวน 30 ล้านปอนด์นะครับตามที่เจ้าสัวน้อยต้องการเพื่อปิดดีลแข้งรายนี้มาร่วมทัพในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากมีรายงานว่าในตอนนี้เตรียมที่จะขายแม็กโทมิเนได้แล้วแม้รู้ดีนะครับว่าพวกเขาจะต้องเจอกับการแข่งขันแย่งตัวกับหลายทีมก็ตามนะครับในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์นี้แต่แดน แอชเวิร์ธมีความมั่นใจนะครับหลังจากได้ต่อสายพูดคุยกับนักเตะเป็นการส่วนตัวแล้วโดยมีรายงานว่าแอนโทนีโรบินสันก็กระสันย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันเรื่องการเจรจานี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับสำหรับแดน แอชเวิร์ธแต่ติดอย่างเดียวนะครับติดที่กฎการเงินนี่แหละครับที่ทำให้ทีมปีศาจแดงขยับตัวได้ยากเหลือเกินนะครับในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับซัตตันฟันธงเกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกไบรตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างเก็บ 3 แต้มมาได้ทั้งคู่นะครับในเกมแรกและวันนี้นะครับพวกเขาจะพบกันเป็นคู่แรกของสัปดาห์โดยคริสซัตตันกูรูประจำสำนักข่าว BBC ได้ออกมาฟันธงสกอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างไบรตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยให้ทัศนะไว้ว่าการได้ออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยชัยชนะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเอริกเทนฮากแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเท่าที่ควรก็ตามลิซันโดมาร์ติเนสจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับพวกเขาในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนผมรู้ว่าทุกคนต่างพูดถึงผู้เล่นในแนวรุกแต่ในซีซั่นที่แล้วส่วนใหญ่คนคิดถึงแต่มาร์ติเนสเขาคือคนที่ทำให้แนวรับแมนยูแข็งแกร่งขึ้นในนัดแรกผมทำนายว่าไบรตันจะแพ้เอเวอร์ตันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ชนะได้อย่างง่ายดายพวกเขาแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ดีและฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ก็เริ่มต้นได้ดีมากการคว้าชัยชนะนัดแรกในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นมีความสำคัญเสมอมันทำให้เชื่อมั่นว่าทีมเข้าใจเทคนิคและแนวทางของเขาในเกมนี้ซัตตันฟันธงสกอร์นะครับว่าไบรตันจะเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-1แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรกับผลสกอร์คู่นี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าทีมปีศาจแดงของเราจะเฉือนชนะไบรตันได้นะครับ2-1และโจชัวเซิร์กซียิงต่อเนื่องนะครับในเกมนี้ปิดท้ายกันที่เป็นเหมือนแม่แท้ๆอามัดสุดเศร้าแม่เลี้ยงสิ้นใจล่าสุดนะครับอามัดดิยัลโลได้ระบุว่าแม่เลี้ยงของเขาเพิ่งเสียชีวิตโดยเจ้าตัวบอกว่าเธอเป็นเหมือนแม่แท้ๆคนหนึ่งของเขาเลยอามัดดิยัลโลปีกชาวไอวอรี่โค้ชของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เปิดเผยนะครับว่าแม่เลี้ยงของเขาเพิ่งเสียชีวิตลงในตอนแรกอามัดโพสต์รูปหญิงคนหนึ่งที่อุ้มเด็ก2คนเอาไว้ด้วยพร้อมกับพิมพ์ข้อความว่าขอให้สู่สุคตินะครับแม่ขอให้พระอัลเลาะห์ทรงให้อภัยกับทุกอย่างที่แม่เคยทำซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับทำให้ตอนแรกหลายคนคิดว่าคุณแม่ของอามัดดิยัลโลเสียชีวิตและหลายคนก็โพสต์ไว้อาลัยแบบนั้นนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงว่าทุกคนผมอยากชี้แจงหน่อยท่านไม่ใช่แม่ตามพันธุกรรมของผมท่านเป็นแม่ของพี่ชายกับพี่สาวของผมแต่ท่านก็เหมือนกับแม่คนหนึ่งของผมเหมือนกันขอให้ท่านไปสู่สุคตินะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับอามัดดิยัลโลด้วยนะครับที่เสียคุณแม่เลี้ยงไปในค่ำคืนที่ผ่านมาและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 24 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Spend every dime in my money back. Everybody wanna know.